ที่แล้วมาขอกัน
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ
เรียกว่าศูนย์ศูนย์
ครับพ่อแต้มพาขึ้นมาติดตามเลข จับในบ่อนอพี่น้องงวดนั้นงวดที่มานั่งเอานั้น นะครับมองเก่า แต่ว่าอาจารย์เพิ่นได้ถมหินมือนี้นะครับ ครับเพิ่นสิมีงานนะครับ งานอ่า ทอดกฐินมาจาก ทางกรุงเทพพุ่นล่ะพี่น้อง ครับมือวันที่สามสิบสันอาจารย์เพิ่นว่าเจ้าอาวาสเพิ่นก็อยู่นี่มือนี้ ก็เลยมาขออนุญาตเพิ่น ครับถ่ายถ้ำขอตัวเลขแนวทางอีก นะครับ ใครได้เบิ่งคลิปโปรแกรมก็ได้เห็นนี่นะครับเนาะ ครับพอมาจำเพิ่นว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับที่เอากำปั้นตีดิน นะครับ วันนี้โปรแกรมขึ้นมาติดตามอีกนะครับ
มีปัญหาว่าเป็นนี่คือ
เอาพี่น้องไผโศกไผมันเนาะครับงวดนี้เนาะ
เพิ่นว่า
ครับอยากมาร่วมทำบุญน้ำเพิ่นนะครับ อันนี้ก็คือกุดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งสร้างใหม่ นะครับมีกุดเดียว ครับต้นโพธิ์ของเก่าเลยพี่น้อง มากับพ่อจำเพิ่นกับเซียนนาดีกับบ่าวแหลมคือเก่านั่นล่ะ ทีมงาน เอาพ่อสวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือพ่อหมอธรรมเนาะครับเนาะมานำกัน นะครับก็จะมานั่งเอาหมองเก่าเนาะพ่อเนาะ ครับผม เอาถึงเวลาบอกพ่อ
มารอดแล้วเตรียม
เดี๋ยวให้พ่อเราทำพิธีกันพี่น้อง
ดู ที่นี่ที่นี่พี่น้องครับ
ครับบรรยากาศก็ร่มร่มพี่น้อง
อันถ้ากลางคืนนี่สิคักกว่านี้ล่ะ
ครับมองเก่าแล้วพี่น้องนี่ ต้นโพ ต้นโพไง นะครับ
ร่มดีพี่น้อง อือ กลางคืนไม่ใช่
แต่สาดมาอยู่พื้นนึงมากังมา
โอ้ชอบกันครับพี่น้อง ใจดีพี่
ตั้งเกียรติที่ดินกันเลยว่า เกียรติที่ดิน ล่มเนาะ
เนี่ยพอเราทำพิธีกันนะพี่น้อง
ตีสามพอดีตีสามของลั่นของก็เป็นยางกลับก็ได้กันแก้ว
พอกำลังทำพิธีนะพี่น้อง
เลี้ยน้ำลูกพี่ น้ำ
โอ้ลืมเอาแว่นตามา กระดาษมาหมดเส้นนี้ดิ
เดี๋ยวพากันมาอย่างไร
โอ้ยมา
แนวทางรัฐบาลไทยขอ
ขอแนวทางรัฐบาลไทยนะ
ปู
ปู
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปู
ครับ
สองห้าหกเจ็ดพศ
ก็อ่านบ่ได้บ่
โอ้ยปึกคักปึกเนี่ยเพราะปู
โอ้ย ฝึก อ่า
ปึกคักครับ
อ่า
ก็พากันตีตัวศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ปูคือเอาเลขไปไว้ทางหน้าแค่คือบ่เอามาไว้ทางอัน เลขท้ายสามตัวเด้อปูว่าหั่น
เอาไปไว้ใต้สามตัวตรง
อืม
ครับ
เลยดิ
ลูกหลานก็บ่จักคำสิซื้อแล้ว โอ้มามื้อนี้มาใจดีใจงามเด้อปูมื้อนี้
อืม
หัวตาตามาเลย
บ่มีศูนย์ได้บ่นี่นะบ่มีศูนย์ได้
โอ
ฮะบ่มีศูน้ย์
บ่มีศูนย์
เออบ่มีศูนย์
ครับมีตัวใดเนาะ
เดี๋ยวได้
ปู
เอา ใส่ให้เอาสามตัว
สามตัวผม
เอา
ใส่เขาดิ
ครับครับเอาเรื่องไทยเรื่องซับ
ใส่เนาะ สองตัวแปดหนึ่งได้
แปดหนึ่ง
สองตัวแปดหนึ่ง ครับปู
แปดหนึ่งเลขล่างบ่ปู
เออเออเออ
เลขล่างพี่น้อง
สองตัวสองตัว
สองตัว
เอาให้ถือตำแหน่งเด้อปูงวดนี่
ง่ายแต่เลย
ฟังในกับ
ได้กับปู
ง่าย
ฟังในกับปู
เลขง่ายๆดิ
เอา
อืม
โอ้ยอย่าให้ลูกหลานปึกเด้อเด้อ
เออ
ตัวใดน้อปูยังไง
แปดที่เก้าเลย
ฮะ
แปดที่เก้า
แปดคือเก่า
แปดคือเก่าได้ยินบ่พี่น้อง
วันนี้มันที่ออกแปดหกหกเด้อ
โอ้แปดหกหก
โอ้ แปดหกหก
กับแปดหนึ่งมันบ่ปู
อ่า
อ่าปูมางามเรื่องวัน
อืม
มา งวดว่างหันเนี่ยปูกับปั่นตีดินพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยปึกคัก
เออ
ปูก็ให้เป็นปัญหาหมดลูกคักปดเนาะ
อืม
เออ
ใกล้เมื่อบุญเราดิปูอยู่เนี่ยให้แม่นๆเด้อให้คนนี่มาเตรียมวัดเตรียมว่าเราเด้อปู
เออเออ เออ ครับแปดหกหกเลย
ครับ
แปดหกหก
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งล่าง
ปูให้ลูกหลานถามอีกคำเนี่ยปูเรียกเพื่อนบ้านสิออกมาแรงนี่พี่น้องฟังเล่าวเฮานี่ปูรู้จักบ่
โอ้ฟังเล่า
ครับ
ที่ออกสิบสี่บ่
เฮ้ยออกสิบสี่ติปู
อืม
เอาเอาเท่านี้แล้วเนาะเขียนเทียนนี่แล้วเนาะ
อ่า
แม่น มันสิสับสนพี่น้องเฮา
แมนแมน
สาธุ
สาธุคุณหลายๆ
โอ้ยคนเคียงลูกเด้อพอเตรียม
คือบ่หายอยากโตเลย
เด็กสิออกตัวเก่าเห็นบ่
แล้วพิธีเนาะปูเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ออกแล้ว
ครับผม
ไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำนั่งคือวันนี้นะครับพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เป็นงาน
รัฐบาลไทยนะครับเด้อ
พี่น้องวันนี้
ภูมิต้นโพเนาะครับเนาะวัดสร้างใหม่
วัดสร้างไม่
ครับปูเพิ่น
โอ้
ให้มานี่บนพี่น้อง
เดิม พี่น้องเข้ามานะครับเนาะ
แปดหกหก
เลขสามตัวนะครับรัฐบาลไทย
เลขล่างนี่แปดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
แปดหกหกนะครับเลขล่างแปดหนึ่งครับพี่น้องที่ส่วนเลขเล่า
ครับส่วนอัน ปูให้เลขเล่าบอบอนั่นก็ได้ดอกพี่น้องเบิ่งแต่เลขรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
ที่ คือปลาคือ
ครับแปดหกหก
ปูอยู่นะครับ
ล่าง
เพื่อ
แปดหนึ่งนะพี่น้อง
เพื่อมานำกันปูให้
เอาจังไดก็บวกบนบวกล่างไว้เนาะพี่น้องเนาะเอาคอยเข่าปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้มาทำบุญน้ำเพิ่น
จนงวดที่แล้วเลยพี่น้อง เฮ้จนเลยนะครับเพราะว่าปูบอก
นะครับ
งวดนี้เล่างวดแรกนะครับเด้อ
เพราะว่าบุญกฐินเพิ่นกะ
หนึ่งสี่ตัวเดียวนะครับเล่าครับพี่น้องที่เอา
วันที่ วันที่สามสิบเอ็ดทุกท่านครับพี่น้องบุญกฐินเพิ่น
ขอให้พี่น้องเฮา ทุกคนโชคหมัน
นะครับคอยโศกๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า แม่นจังไดก็ยานะครับแอดจะเดินทางมา
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง เอามากระจัดขัดกระพันนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
ร่วมทำบุญนำพระอาจารย์ผสมนะครับเนาะวัดสร้างใหม่ ซื้อน้ำซื้อให้ยังมาถวายมาทำบุญนำเพิ่นนะครับ
เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้องเอฟซีก็จะได้โศกๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อหนึ่งพฤศจิกา
กินนะครับน้องที่ ทางมากครับ เกียรติ
ครับเสี้ยนนาดีเพิ่นบ่ได้เขียนวันที่ตัวนี้
คือจะเห็นเป็นเด็ก
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง
อย่างนี้พี่น้อง
ครับเอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะโศกๆมันๆแห้งๆรวยๆกันทุกคน
พี่น้องที่
นะครับสวัสดีครับผม
แค่นี้ครับสวัสดีครับ